ท้องฟ้ายังเปลี่ยนสี นาลียังเปลี่ยนใจ คนเฮายังเปลี่ยนไป แล้วเหตุใดค่าไฟสิเหมือนเดิม อันนี้สุดยอด วางแผนเที่ยวหลังโควิด แต่ต้องมาหยุดคิดย้อนค่าไฟแพง อันนี้คมเสย ก่อนสี่ยังมีสาม ก่อนสิเฮ็ดให้งามต้องมีเงิน อันนี้ฮ้อย อยู่ในเฟซบุ๊กมีปุ่มหัวใจ แต่ข้อยก็บ่เคยได้จากเจ้าเลย อันนี้เศร้าเลย บัวไลยังอยู่ไฮ่อยู่นา แล้วเจ้าเดมาอยู่ในหัวใจข้อยได้บ่ อันนี้โอ ความฮักข้อยมันซื่อตรง บ่เฮ็ดให้งงคือกับไฟฟ้า ที่บอกว่าจะลดราคา ไอ้ยะ แพงกว่าเก่า อันนี้เด็ด ฮักแท้มีอยู่จริง ที่บอกว่ามีอยู่นำผู้หญิงหลายกว่าผู้ชาย อันนี้โม้ ຄວາມຮັກຂ້ອຍກໍຄືນ້ຳຕານ ສົນໃຈມາເປັນເບົາຫວານນຳກັນບໍ່ ອັນນີ້ປາດໃຈ.